สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นการนำเสนอในส่วนของการใช้งาน Microsoft Teams นะคะ บนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ค่ะ สำหรับ Microsoft Teams นะคะ ถ้าใช้บนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ ก็สามารถเข้าถึงได้ สอง รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกนะคะ ก็จะเป็นการเข้าถึงแบบออนไลน์นะคะ หรือการใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะคะ กับรูปแบบที่สองนะคะ ก็คือการติดตั้งนะคะตัว Microsoft Teams นะคะ ลงบนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ในรูปแบบของแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานบนเว็บเบราว์เซอร์กันก่อนนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ก็ให้เราทำการเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะคะ จะเป็น Google Chrome หรือว่า Microsoft Edge นะคะ หรือว่าเบราว์เซอร์อื่นๆนะคะ ที่มีในอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเรานะคะ จากนั้นนะคะพิมพ์เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ออฟฟิศ ดอท คอม นะคะ ก็จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมาค่ะ จากนั้นให้เราคลิกปุ่มสีส้มค่ะ ลงชื่อเข้าใช้นะคะ ตรงนี้ค่ะให้เรานะคะกรอกนะคะอีเมลของ Office สามหกห้า นะคะ ถ้าเป็นนักศึกษานะคะ ก็จะเป็นรหัสนักศึกษา at o สามหกห้า ดอท บี เอส อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ จากนั้นนะคะคลิกปุ่มถัดไปค่ะ ป้อนรหัสผ่านนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าเรานะคะเป็นการใช้งานครั้งแรกนะคะ ขอให้ย้อนกลับไปดูคลิปนะคะ การเข้าใช้งาน Microsoft Office นะคะ ก่อนหน้ามาก่อนนะ ค่ะ จากนั้นกรอกรหัสผ่านลงไปค่ะ และกดลงชื่อเข้าใช้นะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้าต่างของ Microsoft Office Online แล้วนะคะ เราจะพบในส่วนของแอปพลิเคชันนะคะ ที่เรียงรายกันอยู่ด้านซ้ายมือค่ะ หนึ่งในนั้นนะคะก็คือ Microsoft Teams ค่ะ เราสามารถที่จะคลิกนะคะแอปพลิเคชันนี้นะคะขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นการนะคะเปิดหน้าของ Microsoft Teams นะคะ ในรูปแบบออนไลน์นะคะ ก็จะปรากฏอยู่บนเว็บเบราว์เซอร์โดยที่มี address bar แบบนี้นะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้าต่างของ Microsoft Teams นะคะ ที่อยู่บนเว็บแล้วนะคะ เราก็จะพบว่านะคะเราเนี่ยนะคะได้เป็นสมาชิกนะคะอยู่ในทีมไหนแล้วบ้างนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะทางมหาวิทยาลัยนะคะ ก็ได้ทำการเพิ่มนะคะรายชื่อนักศึกษาค่ะเข้าไปในรายวิชาต่างๆที่ต้องเรียนนะคะ แล้วก็รวมถึงกิจกรรมต่างๆด้วยนะคะ และในขณะเดียวกันนะคะ ถ้าเราต้องการจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Teams ค่ะลงบนเครื่องของเราบนคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ก็สามารถที่จะคลิกนะคะดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะคะ วิธีการที่เราจะเข้าไปดูในทีมต่างๆนะคะ ก็เพียงแค่คลิกเข้าไปนะคะ ในส่วนของทีมที่กำหนดนะคะ จากนั้นนะคะก็จะปรากฏในส่วนของกิจกรรมต่างๆนะคะ ถ้าผู้จัดนะหรือว่าเจ้าของห้องหรือว่าอาจารย์ผู้สอนนะคะ มีการโพสต์ข้อความหรือว่าการนัดหมายต่างๆ ปรากฏขึ้นมาก็จะเห็นอยู่บนโพสต์นะคะ ซึ่งก็เปรียบเสมือนไทม์ไลน์บน Facebook นั่นเองค่ะ เมื่อเรานะคะเข้ามาดูในส่วนของทีมนะคะของรายวิชาต่างๆแล้วนะคะ ต้องการกลับออกไปในส่วนของหน้ารวมนะคะ เราสามารถดูที่เมนูด้านซ้ายนะคะ และนะคะดับเบิลคลิกตรงคำว่าทีมนะคะ ที่เป็นรูปคนสามคนนะคะ ก็จะกลับออกมาที่หน้าหลักนะคะ ก็จะพบกับรายวิชาอื่นๆ ที่เราสามารถคลิกนะคะเพื่อเข้าไปดูกิจกรรมต่างๆของรายวิชานั้นได้ค่ะ การใช้งาน Microsoft Teams นะคะ แนะนำว่าถ้าใช้ในการเรียนและอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นี้เป็นคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ก็ขอให้ทำการติดตั้งเป็นแอปพลิเคชันนะคะ ลงเครื่องไว้เลยนะคะ ครั้งถัดไปเวลาที่จะเข้าเรียนเนี่ยนะคะ มันก็จะสะดวกมากขึ้นนะคะ โดยที่นะคะเราก็ทำการดาวน์โหลดนะคะ ตัวของ Microsoft Teams นะคะ จากตำแหน่งตรงนี้นะคะ หรือว่านะคะจะเข้าตัวเว็บไซต์ Google นะคะ แล้วก็ search ด้วยคำว่า Microsoft Teams ดาวน์โหลดก็ได้นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมาติดตั้งได้เช่นกันค่ะเมื่อติดตั้งแล้วนะคะ ก็เวลาเปิดใช้งานนะคะ เราก็สามารถที่จะทำการค้นหานะคะแอปพลิเคชันลงที่ติดตั้งอยู่ในเครื่องของเราแล้วเนี่ยนะคะ ขึ้นมาได้เลยทันทีนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการนะคะล็อกอินนะคะ โดยการใช้ Account นะคะของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำการป้อนรหัสผ่านนะคะ ค่ะ จากนั้นระบบก็จะพาเรานะคะมาที่ตัวของ Microsoft Teams นะคะ ก็พบกับรายวิชาต่างๆ เหมือนบนเว็บเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการเข้าใช้งาน Microsoft Teams นะคะสำหรับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ค่ะ